ตอนแรกที่คุณมาขอโทษผม ผมดีใจนะครับ ที่คุณรู้สึกผิด แต่ไม่ทันไร คุณก็กลับมาทำตัวไร้เหตุผลเหมือนเดิมอีกแล้ว คุณเอลิส
ไร้เหตุผลเนาะ ที่ฉันทำเนี่ยเพื่อปกป้องนาย นายกล้ามาว่าฉันไร้เหตุผลเนาะ และจำไว้ด้วยนะ ที่ฉันขอโทษนายเนี่ย เพราะฉันเป็นห่วงความรู้สึกนาย ฉันไม่ได้รู้สึกผิด เพราะฉันไม่เคยผิด
บ้าอำนาจ แล้วก็ไม่ต้องเอาความรู้สึกของผมมาเป็นข้ออ้างด้วย เพราะผม ไม่รู้สึกอะไรเลย
หมายความว่ายังไง
ก็หมายความตามที่พูดเลยครับ ถ้าคุณคิดว่าการที่คุณให้ผมหาของขวัญให้คุณคิม อยู่คอยรับใช้แล้วก็ดูคุณกับคุณวิน มันจะทำให้ผมรู้สึก ก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะมันไม่ได้มีความหมายกับผมขนาดนั้น
ไม่มีความหมายงั้นเหรอ?